เวียร์เคลื่อนไหวหลังกลับมาโสด เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักคนบันเทิงที่ต้องปิดฉากรักลงไปอย่างน่าเสียดายเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานีหลังทั้งคู่ออกมาเปิดใจว่าได้จบความสัมพันธ์รัก 9 ปีแล้ว ซึ่งเป็นการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย ยืนยันว่าจบกันด้วยดี รวมถึงไม่มีปัญหาเรื่องมือที่ 3 เข้ามาแน่นอน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่รัวๆเลยล่ะค่ะเพราะคบหาดูใจกันมายาวนาน 9 ปี จนเกือบจะเข้าปีที่ 10 อยู่แล้ว แถมก่อนหน้านี้ก็เคยพูดคุยถึงเรื่องแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วด้วย งานนี้หลังจากที่จบความสัมพันธ์สาวเบลล่าก็ได้บินไปเที่ยวพักใจที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทันที ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละภาพแฟนๆก็เข้าไปทักเลยว่าแววตาดูเศร้า และแต่ละภาพก็ดูเหงาๆเหลือเกินล่าสุดทางด้านหนุ่มเวียร์ก็เช่นกันค่ะเพราะเจ้าตัวก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวภูเก็ต ซึ่งก็ได้ออกมาเผยภาพให้ได้ติดตามกันผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งต้องบอกเลยว่าในภาพก็ดูเหงาไม่ต่างจากเบลล่าเลย เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ เชื่อว่าการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คงจะทำให้ทั้งสองทำใจลำบากไม่แพ้กันเลยละค่ะ แต่เชื่อว่าเวลารวมถึงกำลังใจดีๆ จะทำให้ทั้งสองผ่านช่วงเวลานี้ไปได้